สวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมนะฮะ อยู่กับผมนายไก่มุ้งเหมือนเดิม <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนฮะยังอยู่ที่เดิมที่จาก part ที่แล้วนะครับผมนะ เจอกับเกม Minecraft ที่ไม่ใช่ Minecraft แล้วก็ Real Life นั่นเอง ซึ่งต่อจาก part ที่แล้วที่เราปีนเจ้านี่ขึ้นมาใช่ไหม ด้าน ข้างล่างแม่งก็ดักรอกูเลย <laughs> แต่รอบนี้เราเข้ามารู้สึกว่ามัน เป็นไงวะ ไม่เจอมังกรนะครับผมนะ น่ะ ไอเด็กเคี้ยนี่ รู้จักกูน้อยเกินไปซะละ เฮ้ยโดนผิดโดนผิด เอา ศิลปะเฮ้ยจะมาตื้อ เอาตายดิโอ้ตายสักทีเถอะโอ้ไอ้เหี้ย หวังว่าจะไม่ตีกูนะ ไอ้เหี้ยโดดพลาดเมื่อกี้ <laughs> เกือบไปแล้ว แตงโมว่ะเจอพี่เต้ว่ะทุกคน ขอพี่เต้หน่อยละกันขุดได้ไหม ขวานขุด เค อาหารครับผมอาหารครับอาหารครับ ขออาหารหน่อยครับ ดูเหมือนว่า ดวงอาทิตย์จะตกดิน <laughs> ซึ่งความชิบหายกำลังจะมา <laughs> เราต้องหาที่แคมป์ซะหน่อยหนึ่งนะฮะ อย่างเช่นอยู่บนต้นไม้หรือไม่ก็ในรูนะผมการเอาชีวิตรอดใน EP 2 เหมือนว่าจะได้ยินเสียงสุนัขว่ะ แฮ่ๆทำหอกเลยล่ะ อีกไม่นานสปอนน่าจะขึ้นแล้วนะฮะเราต้องหาที่อยู่แล้วครับทุกคน อยู่แถวไหนดีวะ ขอขึ้นหน่อย ปีนได้ไหมปีนต้นไม้ได้ไหม คงปีนไม่ได้หรอกเนาะ ปีนต้นไม้ไม่ได้เหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล ปีนบ่ได้จริงๆด้วย เฮ้ยอะไรอะ ปราสาทปราสาทปราสาท ไปไหนดีวะทุกคนมืดแล้ว ไอ้เหี้ยไก่ การเอาชีวิตรอดการเอาชีวิตรอด นี่ <laughs> ทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้หรอกนะ เหมือนผมว่าผมจะเจอแกะอยู่ทางโน้นนะ แล้วก็ที่เราจุดทอร์ชไม่ได้นะเราต้องมีไม้ขีดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ ขอที่ขุดหน่อยครับ ครับ โอเคโอเคโอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ What the fuck chicken ไก่เหรอ ไอ้ไก่ ฮัลโหล มันทำร้ายเราไหม มองทางนี้ด้วย ไก่ฟ้าว่ะทุกคนโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยไอ้สัตว์เอ้ย นี่กูอยู่ในโลกไหนเนี้ยโลกภูมิไอ้สัตว์ยุงยุงยุงอย่างละ โอ้ยออกไป น่าจะปลอดภัยนะครับทุกคน ถือดาบไว้ดีกว่า เพื่อความ เหมือนจะเจอตัวอะไร เฮ้ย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  เฮ้ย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  raptor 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 ไอ้ปลา โอ้โหแล้วกูเอาเตาผิงกันด้วยนะ อะไรกันเนี้ยโอ้โหเมื่อกี้ผมเอาเตาผิงทิ้งไปด้วยซอมบี้โอ spawn เยอะโอ้โหโอ้โห เยอะเกินไปแล้ว เฮ้ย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  เหมืองว่ะทุกคน อย่างน้อยก็มีทอสว่ะ ขอหน่อยละกัน โอ้ยโอ้ย เฮ้ย iron ว่ะทุกคน อะไรอะ เฮ้ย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  เฮ้ยอะไร มี bandage ขุดไม่ได้นะฮะ โอเคโอเค อุ้ย bandage เยอะเลยฮัลโหลที่ขุดเหล็กด้วย ป้ายชื่อมาทำหอกอะไรไม่รู้ โอเค เขาว่า up skill ใช่ไหมจะได้ ขุด นี่ใช่ไหม ขุดเหล็กได้ต้องเลเวลไหนอะ ฮัลโหล เลเวล4เหรอเราต้องฆ่า monster เก็บเลเวลไหม เสียงอะไรอะเสียงน้ำเหรอ อ่ะก่อนไปขอโดทอสหน่อยละกัน ไหนๆมันก็ไม่ได้ใช้ละขอละ โอ้โหโอ้โหเสียง ยังร่อน ฮัลโหล สวัสดี my friend เฮ้ยเหี้ยอะไรล่ะ ไม่ได้ว่ะทุกคนมันร้อน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันร้อนนี่มันหนาว อุ้ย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  หน้าจอผมหนาวหมดแล้ว ไม่มีเตาผิงด้วยชิบหายละ เฮ้ย ตัวครับ เราต้องเอาชีวิตรอด โอเค ก้อนหิน โอเคเตาผิง เอาถ่านใส่ย่างอะไรสักอย่างย่างอะไรสักอย่างย่างอะไรสักอย่าง ย่าง ไปเอาอันนี้ใส่ โอเคมีอะไรแก้หนาวไหมอะผมเอ้ยแล้วกูจะยกทำไมเอ้ยยกแก้หนาวแม่งเลยนี่ เป็นไงหายหนาวไหม อุ่นไม่อุ่น โอเคครับผมหายหนาวอยู่นะ ถือว่าใช้ได้เลย นี่ระดับ hard นะฮะเหมือนเดิม ถือว่าเป็นการเอาชีวิตรอดที่ เจอถ่านว่ะ นี่ไงเราก็จะได้เลเวลพอเราได้เลเวลเสร็จเราก็จะขุด เหล็กได้ใช่ไหม ขออภัยด้วยนะครับที่ part แรกเราไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนอกจากตาย <laughs> ก็คือเล่นไม่เป็นแล้วก็มาเล่นสดๆเองไม่ได้ดูวิธีการเล่นมาเลย โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ อัพ ยังไม่ได้อีกเหรอ What the fuck หนาวอีกแล้วหนาวอีกแล้ว หนาวอีกแล้วฮัลโหล รอบ ผมลืมไปว่า โอ้ ถ้าเราเข้านี่เราจะไม่หนาว ถ้าเราออกจากเตานั่นเราจะหนาว โอเคเอ๊ะ ข้างล่างนี่อะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร พยายามอย่าวิ่งเหรอ วิ่งแล้วทำให้เกิดอาการหนาวเหรอ ใช่ไหม ลองดู เราจะมาลองไปด้วยกันทุกคน โอ้ไอออกแล้ว อัพได้ยังอะ อัพไม่ได้ครับต้องเลเวล4อะ เฮ้ยนี่ไงเจอทาน ทำไมกูไม่เห็นวะรอบแรก อะไรของกูวันนี้ เราขุดไปก่อนเลยนะครับ โอเคอ่ะอะไรขุดได้ขุดไป เราเสร็จแล้วเราก็ กดที่ E แล้วก็ไปที่นี่แล้วก็ อัพแม่ง ขุดเหล็กได้อุ๊ยขุดได้แล้วครับ ได้ไหมอุ๊ยได้ วะทุกคน ได้เหล็กวะ เฮ้ยหนาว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 อีกแล้ว เผาเหล็กเผาเหล็กเผาเหล็กโอเคสวย เช้าแล้ววะทุกคน ถึงเวลาที่เราจะชิ่งแล้วสินะ รอเผาเหล็กสักครู่นะฮะ ซอมบี้โดนไฟเผาวะ เอาสปอนหายไปเลยอะไรกันนี้ทุกคน มีเนื้อเน่าด้วยวะโอ้ยเก็บไม่ได้เนื้อเต็ม อุ้ย อุ้ย ไอตัวเฮี้ยนั่นอีกแล้ว คือทำยังไงก็ได้อย่าให้มันตีโดนหัว มีใครอยู่ไหมครับ ศาลากลางน้ำวะ ผมเอ้ยมีกล่องมีกล่องทุกคน อุ้ย อะไรวะ งั้นหินเราไปขุดเอาก็ได้เนาะ ข้าวเหรอ โอเค ก็ อ่ะ ใส่ไม่ได้ด้วย อะไรอ่ะ อัพโลเวล8ฮัลโหล จบแล้ว <laughs> ของอะไรที่ไม่จำเป็นเราจะทิ้งไป อันนี้ที่จำเป็นไม่รู้ว่าอันไหนจำเป็นบ้างอ่ะ ข้าวเนี่ยกูรู้ กูเล่นบ่อย ผมเคยเกิดกลางทะเลนะแล้วเจอหมึกยักษ์ด้วยอ่ะไอ้เหี้ยอย่างน่ากลัวเลย งั้นโอเคเราจะไปดูตรงนู้นกัน ไป อยู่ทะเลทรายบ้านบางสีหนาว น่าจะมีสปอนเยอะฮะตรงนี้ แต่ว่าระวังยักษ์หน่อยก็ดี อุ้ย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  หมู่บ้านอะไรอะ เอายักษ์ เจอยักษ์ว่ะ หมู่บ้านผีเหรอ โอ้โหน่ารูทมากเลยอะ โอ้โหบ้านอย่างเจ๋ง ขอไปดูหน่อยได้ไหมครับ เราใส่นี่ไม่ได้งั้นเราเอาแตงโมมากินก่อน กินไม่ได้อีก เราขาดอะไรวะเราขาด ทิ้งไปเถอะอันนี้ทิ้งไป นี่ไม่ได้ทำอะไรหรอก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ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 ้ยอะไรอะไร อะไร อะไรอ่ะ เฮ้ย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  กูโดดน้ำก่อนเลยกูรู้มึงเป็นไฟ <laughs> ทำอะไรกูไม่ได้หรอกสิเฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรคาเคนเหรอ เอาหน่อยมาล่ะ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 กูเนี่ย จุกจุกมุมจุกมุมจุกมุม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นางเงือกนางเงือกพญานาคพญาโอ้ อะไรเนี่ยฮัลโหล กูเกิดมากูก็โดนเลยเหรอโอ้โหโดนอะไรโดนอะไรหลอกโดนอะไรหลอกหรือเปล่าครับ ออกไปอีดอก อะไรอะผมโดนอะไรวะ นางเงือกเหรอ ฮัลโหล ที่นี่ที่ไหน กูร้อนตายแน่เลย สัวอะไรวะนั่นน่ะ คืออะไรวะเอาหินปลาได้ไหม นางเงือก นางเงือกจริงด้วย เก็บหน่อยได้ไหม โอ้โห เงือกผี หวัดดีครับ คุณไม่ทำอะไรผมนะ เธอชื่ออะไรเหรอ เฮ้ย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  เราจะลงน้ำแล้ววะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอะไรมันจะลากกูไปกินน้ำมันจะลากกูไปกินในน้ำมันจะลากกูมันจะลากกูไปกินมันจะลากกูไปกินมันจะลากกูไปกินฮัลโหลไม่ไม่ไม่ เอาแล้วทำไมเป็นสีชมพูอะ อีดอกอีดอกนี่ทำเหี้ยอะไรไม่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 มัน control ผมอะ มันนู่นมันนู่นมันอยู่นู่นแล้ว อ้าว เฮ้ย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 ไม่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 กูตีก่อนเลยกูตีก่อนเลยเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอยากร้อนนะ ผมบอกแล้วฮะว่าเกมเนี้ย มันไม่ปกติ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งยังหลอนนะ โอ้โห เปิดหูฟังเต็มๆเลยนะ โอ้โหเมื่อกี้นางทุยไอ้นางเงือก ไอ้ตัวเหี้ยอะไรอะ What the fuck ไทโรโนซอรัส หรือเปล่า โอ้โห ตีกูไหมเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นมิตรนะเราไม่ทำลายเขานะฮะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูแค่จะเดินผ่านฮัลโหลไม่ทำร้ายใช่ไหมโอเคไม่ทำร้ายถ้ามันทำร้ายมันน่าจะจู่โจมเราละ โอเคครับผมใน part นี้เราก็ ชิวๆไปฮะ blah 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 เมื่อกี้เจอแกะแล้วน่าจะตัดขนแกะมาสักนิดนึง ทำกรรไกรก่อน เวลาเจอแกะเราจะได้ตัดขนแกะเราจะได้ มี เตียงนอนข้ามเวลา โอเคครับผมเจอต้นกระดาษแล้วนะ ล่าสุดนี่เขาบอกว่าต้องเอาเนี่ยไอ้ต้นเนี่ยต้นสนเนี่ย ต้นสนที่อะไรสักอย่างเนี่ยไปทำกระดาษได้ทำเป็นไม้ขีดได้ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าทำไม้ขีดได้ ก็ไปศึกษามานิดนึงอ่ะ ขอตัดต้นไม้หน่อยครับ โอเค โอเคโอเค เราสามารถปีนต้นไม้ได้ไหม เราสามารถปีนต้นไม้ได้ หาที่อยู่ก่อนละกู โอ้ยไอยุงบ้า พระอาทิตย์ตกแล้ว เอ้ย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 เหี้ยอะไรอ่ะโอ้โหมีเต้นด้วยมึงเปิดเพลง headshot กู เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกิดมากูเจอมังกรกูเจอมันเผาทั้งเป็นเผาทั้งเป็น เอาขึ้นเรื่อยๆไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยใคร จะแช่เย็นกูเหรอจะแช่เย็นกูจะแช่เย็นพี่เหรอน้องจะแช่เย็นพี่เหรอ จะแช่เย็นพี่อะ กูเข้าบ้านก่อนละ อะไรอะโอ้โห มีเตียงให้ด้วย เป็นเนตครับผม โอ้โหหาดูได้ยากนะเนี่ย ไม่นึกว่าจะเกิดไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เห็น สิ่งมหัศจรรย์แบบนี้ ว้าว ขอแคบแป๊บ เดี๋ยวกูเซลฟี่อยู่ กูเซลฟี่อยู่เย็ดแม่โอ้โห สิ่งที่กูไม่อยากจะเจอที่สุดก็คือใต้ทะเลนี่แหละ มันเป็นสิ่งเหี้ยอะไรที่น่ากลัวที่สุดกว่า บนบกนะใต้ทะเลเป็นสิ่งอะไรที่น่ากลัวกว่าบนบก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โหแน่จริงมึงอย่าลุมดิวะไอ้เหี้ยโอ้โหวิ่งบอได้ด้วยก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิจานก็มาดิคามก็มาดิกระมัง เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรฮะเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรฮะไอ้สัตว์โอ้โหขาดออกซิเจนครับผมกูตาย โอ้โอ้ กูรู้กูขอเข้าบ้านก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรเสียว เฮ้ย เลือดฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแน่จริงมึงอย่าลุมดิวะโอ้ย โดน headshot ก็มาดิวะ เอออ่ะ อ๋อเรา save แล้วเราเกิดได้ มึงมาดิวะ stealth ค่า stealth ค่า เอ้ย stealth ค่า stealth ค่าเป็นไงล่ะไอ้สัตว์ ไม่ยอมตายหรอกนะ ขอพันแผลหน่อย โอ้โหปักเต็มหัวกูเลย โอ้ซอมบี้ใช่ไหม หวังว่า มันก็เหยียบหน่อยสิฮัลโหล ออกไป โอ้จุดสปาว ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องสปาว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ากูปีนได้โว้ยเย็ดแม่กูไม่เข้ามาอย่างนั้นหรอก มีอะไรให้ด้วยทุกคน มีลาพีชด้วยวะกับ โอ้โห อยู่ข้างล่างเต็มเลยว่ะ ไม่ให้ออกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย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  โอ้ โอเคครับผมนะสำหรับ part นี้ก็ขอจบตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับผมนะ มันจะสู้กับ ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ โอเคครับผมนะไว้เจอกันใน EP ต่อไปนะครับผมนะเดี๋ยว EP 3 เราจะมาบู๊กับซอมบี้กันนั่นเองนะครับผม โดยการฆ่าซอมบี้โอเคครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบายครับ
If I don't try, I'll never know. なぜ花は咲くのだろう。君。